ครับและขอเสียงเชียร์ให้กับทีมนี้ที่มาจากแดนไกลถึงสุราษฎร์ธานีใช่ไหมคุณมาจากสุราษฎร์ใช่ไหมว้าวจากที่ไหนนะ อยุธยาอยุธยาให้มันมากเพิ่งมาจากอยุธยาโอ้โห เราเรียกว่าตลอน on tour contest นะครับทีมนี้นะครับจากสุราษฎร์ธานี SPN SYMPHONY โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายรูป
Bum, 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 bam, bam.
ดีค่ะ ชอบมาก ในเรื่อง inner skill พี่ชอบมาก พี่รู้สึกว่าทุกคนไม่ปล่อยคนดูเลย ไม่ว่าจะอยู่ตรงมุมไหน คือหนูหันไปเจอคนดูแล้วส่ง inner ให้หมดเลย พี่ถ่ายเอาไว้เยอะมากเลยเพราะพี่ชอบมาก เพราะว่านอกจากจะมาหาคนมาหากรรมการแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าคนที่ร้องเท่านั้นเป็นคนส่ง inner แต่ว่าคนที่เต้นไปด้วยทุกๆคนอ่ะ เป็นทีมเดียวกันมาก เป็นวงเป็นศิลปินมากๆ แล้วพี่ก็ชอบที่ทุกคนมีไมค์เพชรเป็นของตัวเองมากๆเลยนะคะ มันดีมากมันมาใช่ไหมพอมันมีปุ๊บแล้วมันดูเป็นมัน inner มันมากว่าเดิม เพราะฉะนั้น อยากเห็น ในรอบต่อๆไปนะคะ เอาให้ปังกว่านี้
ขอบคุณครูเชอร์ครับ โอ้โห มาที่ฝั่ง performance ครับครูเจฟครับ
พี่ชอบการจับไมค์ของพวกเรามากเลย ถือดีมากอ่ะแล้วก็ในเรื่องของ balance โดยรวมนะครับทำได้ดีเลยครับ อันนี้แล้วก็ ตอนจบแล้วอ่ะที่เห็นแบบ เก็บอาการแบบ ความเหนื่อยได้ดีมากเลยครับ หวังว่า เอาให้ขึ้นไปรอบต่อไปแล้วกันครับ
โอ้โห ขอบคุณครูเจฟครับ และสุดท้ายครับ Dance Skill โดยครูโอมครับ
สวัสดีครับ ตอนแรกใช่ไหมด้วยความที่เราใช้เพลงนี้ของ 4EVE ครับมันจะมีท่าที่เป็นเก็บ hi-hat เก็บ clavier เยอะใช่ไหมโดยเฉพาะส่วนที่เป็นท่อนฮุกอะครับที่ twerk อะบางคน twerk 3ครั้ง บางคน twerk 2ครั้ง แล้วมันหยุดไม่พร้อมกันครับแล้วทำให้มันเห็นชัดด้วยความที่เราอะเล่น beat มาอยู่แล้ว แล้วก็พอท้ายๆเพลงครับเหมือนเรายัง กะแรงได้ไม่ดีพอ พอมันเหนื่อยใช่ไหมคือเราอ่ะจะเต้นได้ไม่ complete ในท่านั้นนะอย่างเช่นตอนที่เราเดินแล้ว shake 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 ตัวครับบางคนทำแต่บางคนไม่ได้ทำเพราะว่าเหนื่อย แล้ว อีกอย่างคือพอเราใช้ไมค์อะครับบางท่าที่มันต้องสะบัดมือหรือแขนอะไรเงี้ยมันเห็นชัดว่า กลัวไมค์หลุดใช่มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยเต็มที่ในส่วนนี้ แต่ว่าเต้นโดยรวมแข็งแรงดีครับ ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครูโอมนะครับผมอ่ะฝากอะไรสักนิดสักหน่อยก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับ